ว้ายอุ้ย ขอโทษครับ
ถามแล้วครับเมื่อกี้ ไม่มีใครได้ยินไง เราเรียกขอโทษบ้างหรือยังอะ ห้าแสนแค่นั้นแหละครับ
ห้าแสนนี่ค่าอะไรอะครับ
ค่าเสียเวลาไงครับ
พา น่าจะพาโล พาโลมิโน อยู่กองเดียว ว้ายอุ้ย ขอโทษครับ กูผิดไหมเนี่ย
ไปถึงไหนเลยพี่เอ้ย
ไม่จอดรถกันแบบนี้ โรงพยาบาลนะคะ กูผิดปะเนี่ย เอาดีๆกูผิดปะเนี่ย โอนยังไม่ทันเสียเลยกูต้องจ่ายตังค์อีกอะ
ด้วย
อย่างเงี้ยทำงานก็ว่าจะไม่เสียเงินซะหน่อย
หนูปวดหัวแล้วอ่ะ
เออ หมอหมอเถื่อนมีความรู้จัง
ไม่ ไม่เอาเอาต่อหนูจะพยายามฟังอีกนิดนึงพูดได้ประมาณหนึ่งนาทีแล้วต้องพัก
แล้วผนังลำคอมันจะบางกินน้ำอุ่นไปมันก็จะยิ่ง
เฮ้ยจอดรถแบบนั้นน่ะเอา
แล้วหนูต้องกินน้ำอะไรกินน้ำเย็นใช่ไหม
กินน้ำไม่เย็น
กินน้ำธรรมดา
แกงไหมครับ
น้ำธรรมดาที่มันไม่เย็นไม่ร้อนอ่ะ
ลงพุงไปมันก็ไม่เย็นแล้ว
มีครับ
ครับ
ลดใช้เสียงหน่อยไม่ต้องเหินมากเสียง
ม่วงหลอย
ไม่ได้เหินเลย
เอฟไปก่อน
ของทอด
ใส่บินเลยครับ
เอาใส่ใส่ใส่คนนอนไปแล้ว
ไม่กินของมันไม่กินของทอดเพราะหนูไม่
ไม่ไม่ได้ยินไม่ได้ยินทีที
เอองั้นเดี๋ยวค่อยให้เงินเขาที่หลังครับเออคุณหมอออกมา
โอเคได้ได้ได้
เท่าไหร่ครับ
เอ่อ
สี่
หกร้อยครับหกร้อย
หกร้อยเหรอโอนนะ
เหนื่อยแล้ว แค่นอนน้อยนิดเดียว
เก้าหนึ่ง
ทำมาเป็นวัน
งดใช้เสียง
งดใช้
เรียบร้อยเข้า
โอเคครับ เดี๋ยวก่อน
หายแล้วครับ
อ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะถุงขยะอะไรอ่ะ
กระเป๋าอะไรนะครับ
เก้าเก้าสิบเอ็ดครับ
หมอโอซีด้วย
แล้วถุงขยะมาไงอ่ะ
นี่หมอโค้ดได้แล้ว
เออเอา เอ้าถุงขยะมาไงอ่ะ
โอเค
เจอกันค่ะพี่หมอ
ไม่เอาไม่อยาก
จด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 ไม่ใช่ผายแล้วกูจด กูไม่ผิดด้วย ฉันคุยเรื่องกับเจ้าของรถครับนะครับเนาะ
คือเมื่อกี้พี่ถามแล้วนะไม่มีใครได้ยินเลยนะเล่ที่เล่บอกให้มารับพี่ที่โรงพยาบาล
อ่างั้นก็เป็นแบบเพื่อนของพี่หยองแล้วแหละเพราะว่าเล่อยู่ตัวคนเดียว
ไม่พี่ถามแล้วพี่ถามแล้วครับเมื่อกี้ ไม่มีใครได้ยินไง เราเล่ขอโทษบ้างหรือยังอะ
หนึ่งคือพี่หยองผิดเลนนะ
ไม่ผิดเลนครับเมื่อกี้พี่แบบเก็บขยะมีประชาชนประชาชนอยู่ถูกชนในเลนนะครับ
เล่ได้ถูกเล่ถ่ายรูปไปครับ
อ่ะโอเคได้งั้นเจอกันที่แลนด์นะครับเล่
ได้ค่ะ
พี่ขอคุยหน่อยครับขอคุยหน่อยแค่นั้นแหละ
คุยกับเจ้าของรถไหมล่ะครับพี่หยอง หรือว่าไงดี
ฮัลโหลครับคุณเจเล่ครับ
ว่าไงครับ
เอ่อคือพอดี จากจากที่น้องผมเล่ามา
อืม
คือน้องผมอยากได้คำขอโทษนะครับ
อ่าขอโทษครับ
แล้ว
อันนี้คือขอโทษด้วยความจริงใจหรือเปล่า
ใช่ครับจริงใจครับ
แล้วทำไมตอนในโรงพยาบาลเมื่อกี้ถึงแบบไม่เห็นได้พูดอย่างเงี้ย
ก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ถามหมออยู่ครับแล้วพี่ก็หายออกไปเลยวับหายออกไปเลย
เอาไม่ที่พี่เข้าไปคุยใหม่เมื่อกี้ไง ที่หลังจากที่หายไปอ่ะที่เข้าไปคุยใหม่อีกทีอ่ะ
ก็เพราะว่าพี่ผิดไงครับ
ผิดพี่ผิดอะไรอ่ะเล่
เอ่อฝั่งที่เล่ขับมามันเป็นเลนขวาครับและพี่จอดกลางลำและเล่ก็เลยชนกลางลำครับแล้วเล่ก็พาพี่
เลนขวา
ใช่ครับ
แล้วพี่ผิดเลนเหรอ
ใช่ครับพี่ผิดเลน
อ้าวคนคือพี่พี่อยู่เลนขวามันก็ถูกแล้ว
พี่อยู่เลนซ้าย
เขาก็ขับรถเลนขวานี่
เล่อยู่เลนขวา
เอ้าเมื่อกี้เล่ยังพูดอยู่เลยเล่ชนขวา
เล่บอก
สรุปเล่ชนไหนครับ
ใจเย็นใจเย็น
เล่อยู่เลนขวา
ทบทวนคำพูดตัวเองดีๆนะ
พี่รบกวนฟังเล่ก่อนได้ไหมครับพี่หมูหยอง เล่บอกว่าเล่มาจากเลนขวาและเล่ชนขวาก็จริงเพราะว่าพี่ ขับมาคนละเลนกันแสดงว่าพี่อยู่ซ้ายถูกต้องไหมครับพี่ไม่ได้อยู่ขวา
ขับมาคนละเลนยังไงเล่ โอติโอติไม่ไม่เอาเอาคนที่อยู่ในเหตุการณ์มาคุยอันนี้คือมันไม่ได้ชน
ก็เล่อยู่เลนเล่เล่นี่แหละครับเป็นคนชนเล่อยู่ในเหตุการณ์
พี่มาร์ตี้ไปเรียกโอติกับพี่แบ็คมา
ลองไปที่เหตุการณ์จริงไหมครับจะได้เอ่อเห็นเหตุการณ์ว่ามันมายังไง
ต้องไปตรงนู้นก็ได้ครับเล่
ไม่
ไหนถ่ายรูปมาก็ก็ส่งดูมาดูเลยครับที่มีรูปอ่ะเล่บอกมีรูปอ่ะเล่ติดเทรนมาดูเลยก็ได้
เชื่อไม่ได้แคป ไปเหตุการณ์จริงเลยครับ
หยองขึ้นไปคุยกัน
ไม่ไม่คือถ้าเล่บอกเล่มีรูปเล่ก็เอามาเลยจะไปเหตุการณ์จริงทำไมคือทุกคนเขาอยู่ตรงนี้มันมันก็เสียเวลามากพอแล้วจะวิ่งไปตรงนู้นอีกเพื่ออะไรอ่ะ
ใช่ครับมันเสียเวลามากเลยแสดงว่าไปเหตุการณ์จริงดีกว่าครับจะได้
ซีซีเลซีเลซีเล
เจ็บไหมน้อง
พี่พี่คุย
อย่าขึ้นเสียงเลยบอสผมขอร้องอย่าขึ้นเสียงเลยบอสผม
ให้จบก่อนพี่
ไม่คือนะตอนนั้นอ่ะ สิ่งที่พี่อยากได้คือพี่นอนอยู่บนเตียงอะเล่แค่เดินมาบอกพี่สักหน่อยก็ได้เว้ยว่าแบบเออให้เงินกับหมอไว้แล้วนะนู่นนี่นั่น แต่สิ่งที่เล่บอกพี่คือเล่บอกบอกคนของพี่แล้วว่าให้มารับพี่ซึ่งพี่กลับไปถามแล้วมันไม่มีใครได้ยินเลย แล้วพอพี่กลับถามมาถามเล่เอ้าแต่มันไม่มีใครได้ยินอ่ะเล่ทำไงอ่ะไม่มีใครได้ยินเล่เลยอ่ะ
ก็เป็นพรรคพวกพี่หยองอะครับเล่ก็ไม่รู้ว่าคุยกันยังไง
พักไม่ไม่ไม่มีพรรคพวกนะครับ อันนั้นคือมีแค่คนในแก๊งแค่สองคนอีกคนเขาเป็นประชาชนที่เจอกันบังเอิญเจอกันแค่ที่ทำงานนะครับ
แต่
ไม่ได้รู้จักเขาด้วยซ้
เดี๋ยวมันโดนมึงนะ
อ่า
ออกหน่อย เออ ให้เขาคุยกัน
เสียวด้วยดู
ขอค่าจอดรถหน่อยดิ
ขอค่าจอดรถขอค่าจอดรถไอ้เหี้ย
ำแล้วคือยังไงคือสรุปที่พูดมาทั้งหมดคือพี่ผิดถูกปะ
เล่ขอโทษครับพี่หมูหยอง
พี่ไม่อยากได้แล้วอ่ะคือพี่อยากได้คำขอโทษตั้งแต่ในโรงพยาบาลแล้วเล่ไม่ให้พี่อ่ะ
อุ้ยน่ากลัวจัง
พี่ขอห้าแสนได้ปะ
ว้าวขอค่ะด้วยน่ากลัวจัง
คือแบบพี่ไม่เคยผิดใจอะไรกับเล่เลยนะถูกปะเราเจอกันที่โต๊ะบาร์นู่นนี่นั่นพูดดีกันตลอดแต่ตอนในโรงพยาบาลอะเล่แบบคำพูดเล่ไม่ค่อยดีเลยอะ
คำพูดเล่ไม่ค่อยดีเหรอคะ
ก็เล่พูดไปแล้วนะก็เล่พูดอย่างเงี้ยก็เล่บอกไปแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
ก็เล่พูดไปแล้วอะถูกปะ
เล่พูดไปแล้วเล่บอกไปแล้วครับ
แต่มันไม่มีใครได้ยินไงแค่นั้นแหละครับขอขอห้าแสนอะ
ซึ่ง
ค่าห้าแสนค่านอนโรงพยาบาลเมื่อกี้แล้วก็ค่าข้าวค่าเสียเวลาที่ไม่ได้ทำงานนะครับ
หนึ่งคือเล่พูดไปแล้วครับ อ่า แล้วเล่ก็ฝากเงินไว้กับคุณหมอแล้วครับ แล้วเล่ก็ออก
แต่เล่ไม่ได้บอกถูกไหม
เพราะว่าเล่ต้องการลูปเพราะว่าเล่ต้องรีบไปลูปปูนครับ
เล่ก็รีบพี่ก็รีบทำงานเหมือนกันนี่
ซึ่งเล่ขอโทษไปแล้วครับพี่หยอง และตรงนี้พี่มาต้องการพี่คนข้างหลังบอกว่าพี่หยองต้องการมาเอาคำขอโทษจากเล่เล่ก็ขอโทษไปอีกแล้วรอบหนึ่งครับ
จริงๆพี่อยากได้ตั้งแต่ที่โรงพยาบาลแล้วครับแต่เล่ไม่ได้ขอโทษที่นู่นนี่ถูกไหม
พี่ไม่ได้บอก
มาที่นี่จริง ๆ พี่ไม่ได้อยากได้ที่พี่ไม่ได้อยากพี่ยังถามเล่อยู่เลย ที่โรงพยาบาลอ่ะ พี่บอกเล่ขอโทษพี่สักคำไหมไม่มีเลยถูกปะ
ก็ตอนนั้นเล่กำลังอธิบายอยู่อะค่ะพี่หยอง แล้วพี่หยองก็ตัดภาพภาพตัดออกไปเลย
อันนี้มันคือหลังจากที่พี่กลับมาจากตรงนั้นแล้วนะที่พี่ถามเรื่องคำขอโทษ
มันมันเป็นสองรอบแล้วครับ แล้วรอบ
ก็รอบที่สองไงรอบที่สองแล้วเล่ก็ยังไม่ขอโทษเลยนี่แล้วเล่จะมาขอโทษเลยตอนนี้อะ
เรื่องเอ่อ
ในเมื่อทำไมตอนนั้นถึงไม่ขอโทษอ่ะ ตอนที่พี่ขอแค่แบบทำไมตอนนั้นที่แบบเออเล่ไม่ขอโทษพี่เลยนะแค่เล่ขอโทษนะตรงนั้นมันก็จบแล้วไหมอ่ะแต่ตอนที่เล่พูดในโรงพยาบาลมันไม่เห็นเหมือนตอนนี้เลยอ่ะ
พี่รบกวนเว้นช่องไฟนิดนึงได้ไหม
ห้าแสนแค่นั้นละครับ
ห้าแสนนี่ค่าอะไรอะครับ
ค่าเสียเวลาไงครับ ค่าคำขอโทษ ค่าข้าว ค่าที่ไม่ได้ทำงาน ค่าทุกอย่างอะ
ซึ่งสิ่งที่พี่ขอมาเล่ให้ไปหมดแล้วนะครับ
นี่ไงครับเจ้าห้าแสน
เล่ให้สิ่งที่พี่ขอมาทั้งหมดแล้วครับ
อ่ะห้าแสนไม่ได้นะครับแค่นั้นแหละ
พี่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 อย่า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 ใจเย็นพี่
ใจเย็น
ยองพอ
ให้